ชนาธิป คัมแบ็กคาวาซากิฟรอนตาเล่ขณะที่ช้างศึกเสียหายหลังอุ่นแพ้สองนัดแต่ยังมีหวังคัดบอลโลกฟีฟ่าเดย์ครั้งหน้าได้ลุ้นด้านมาโน่คุมสถิติทีมชาติไทยไม่เลวนะเกิดขึ้นได้ยังไงติดตามในคลิปนี้ครับสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยคลิปนี้จัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของทีมชาติไทยกันแต่ช่วงแรกนะครับขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีอย่างเกรเน่กราโนล่าบาพัทที่ต้องบอกว่าอร่อยมากขึ้นมีประโยชน์มากขึ้นมีโปรตีนเพิ่มห้ากรัมเพียงแค่เจ็ดสิบแคลเท่านั้นมีสองรสชาติให้เลือกทานรสคุกกี้ช็อกโกแลตชิพและรสคุกกี้แอนด์ครีมในราคาเพียงแค่สิบสองบาทซื้อกันได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาคลิปนี้ไม่รอช้าเข้าสู่เนื้อหากันเลยครับในคลิปนี้นะครับก่อนจะไปพูดถึงเรื่องราวของทีมชาติไทยนะครับขยับไปพูดถึงเรื่องราวของพี่เจชนาธิปสงกระสินกัปตันทัพช้างศึกในฟีฟ่าเดย์ครั้งที่ผ่านมากันหน่อยนะครับหลังจากจบภารกิจช่วยทีมชาติไทยลงอุ่นเครื่องกับซีเรียแล้วก็ ยู เอ อี เนี่ยซึ่งฟอร์มการเล่นของพี่เจชนาธิปยังคงมีมาตรฐานที่สูงแล้วก็แฟนบอลชาวไทยฝากความหวังไว้ได้นะครับการสร้างสรรค์เกมต่างๆยังคงมีประสิทธิภาพนะครับพอจบภารกิจช่วยทีมชาติไทยปุ๊บพี่เจชนาธิปเดินทางกลับประเทศญี่ปุ่นทันทีเลยนะครับและตอนนี้ก็คัมแบ็กเข้าร่วมฝึกซ้อมกับคาวาซากิฟรอนตาเล่เป็นที่เรียบร้อยนะครับลุ้นที่จะมีชื่อไปแข่งเจลีกในวันที่หนึ่งเมษายนที่จะเจอกับฮอกไกโดคอนซาโดเล่ซัปโปโรนะครับเรียกได้ว่าพี่เจชนาธิปฟิตจัดเลยนะครับไม่ต้องมีการพักพร้อมซ้อมทันทีแต่การฝึกซ้อมในวันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าไม่ได้ซ้อมหนักขนาดนั้นนะครับก็จะเป็น Recovery ร่างกายก่อนที่จะใส่แท็กติกในวันศุกร์ถ้าเกิดมีชื่อก็จะเดินทางไปที่ซัปโปโรก็ลุ้นกันนะครับผมว่ามีโอกาสจะมีชื่อเพราะฟรอนตาเล่มีการปรับระบบมาเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง แล้วซึ่งระบบเนี้ยพี่เจชนาธิปจะได้มีส่วนร่วมพอสมควรก็อย่าลืมติดตามนะครับให้กำลังใจพี่เจชนาธิปกันซึ่งผมมองว่าการที่เขาได้กลับมาลงเล่นเป็นตัวจริงสามแมตช์ติดทั้งในเจลีกหนึ่งแมตช์แล้วก็ในทีมชาติไทยอีกสองแมตช์เนี่ยพี่เจชนาธิปน่าจะมีความมั่นใจมากขึ้นหลังจากนี้น่าจะช่วยฟอนตาเล่ให้กลับมาฟอร์มดีได้นะครับอ่ะก็คอยดูกันส่วนการถ่ายทอดสดศึกไทยดาร์บี้ซัปโปโรเจอกับฟอนตาเล่ณตอนนี้เนี่ยยังไม่มีการ confirm นะครับย้ำอีกครั้งว่าอาจจะไม่มีถ่ายทอดสดเกมนี้นะก็อาจจะต้องหาวิธีดูการเอาเองแล้วกันส่วนเรื่องของการถ่ายทอดสดเนี่ยยังต้องลุ้นนะครับยังเจรจากันไม่จบผมมีข่าวสารมาบอกเท่านี้ละกันนะครับอ่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวของพี่เจชนาธิปสงกระสินเดี๋ยวคลิปฟอนตาเล่เจอซัปโปโรเดี๋ยวจะมี preview กันแบบจะเต็มอีกหนึ่งคลิปนะครับจากนั้นขยับไปพูดถึงทีมชาติไทยชุดใหญ่กันหน่อยนะครับหลังจากที่ลงอุ่นเครื่อง ฟีฟ่าเดย์สองแมตช์ด้วยการแพ้ซีเรีย หนึ่งต่อสาม แล้วก็แพ้ ยู เอ อี ศูนย์ประตูต่อสองนะครับ เป็นความพ่ายแพ้ที่เชื่อว่าแฟนบอลชาวไทยเสียดาย เพราะว่ารูปเกมของทีมชาติไทยทั้งสองเกมดูดี สามารถกดคู่ต่อสู้ได้อยู่ โอกาสยิงรวมกันสองนัดเนี่ยเกือบห้าสิบครั้งนะครับ แล้วก็เล่นได้เหนือกว่าทีมชื่อดังจากตะวันออกกลาง แต่เพียงแค่ว่าสำหรับระดับเอเชียของทีมชาติไทยยังต้องพัฒนาต้องเก็บเลเวลอีกเยอะ เพราะว่าทีมจากตะวันออกกลางอย่าง ยู เอ อี ซีเรียเนี่ยเจอทีมชาติไทยเขาใช้จังหวะไม่เปลืองเขาก็เอาชนะเราได้นะครับ หลังจากจบภารกิจเนี่ยล่าสุดเดินทางถึงประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับบรรดานักเตะทัพช้างศึกทีมชาติไทย ซึ่งแต่ละคนก็จะเดินทางกลับไปที่ต้นสังกัดของตัวเองกลับไปรับใช้สโมสรก่อนจะมารวมตัวกันอีกครั้งเมื่อทีมชาติไทยลงแข่งขันครั้งต่อไป ขอบคุณทุกคนนะครับที่ที่ช่วยกันอย่างเต็มที่เลย โอ้โห เรียกได้ว่าไปทำกันอย่างสุดความสามารถ และหลังจากนี้มาโน่โพกิ้งก็ต้องไปแก้ไขข้อผิดพลาดที่ได้เห็นมาในเกมอุ่นเครื่องกับซีเรียแล้วก็ ยู เอ อี นะครับ ส่วนนักเตะทีมชาติไทย แต่ละคนก็กลับไปที่สโมสรก็ต้องแบบเขาเรียกอะไร รักษาฟอร์มการเล่นที่ดี เพื่อจะกลับมาสู่ทีมชาติไทยอีกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็เป็นควันหลงหลังจากไทยเนี่ยอุ่นเครื่องแพ้สองนัดเนี่ยทำให้คะแนนแรงกิ้งของเรานะครับถูกลบไป เจ็ดจุดเก้า คะแนนด้วยกัน มีโอกาสที่เราจะตกลงจากเดิมครับสำหรับ FIFA Ranking จากอันดับที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ของโลกเนี่ยมีสิทธิ์ตกไปอาจจะประมาณ หนึ่งร้อยสิบสี่ หรือ หนึ่งร้อยสิบห้า ของโลกนะ เออ ถ้าถามว่าตกไปมันก็เซ็งไม่เซ็ง แต่ถ้าเกิดพูดถึงการได้เจอทีมตะวันออกกลางบ่อยๆ ได้อุ่นเครื่องกับทีมระดับเอเชียเยอะๆเนี่ย มันก็เป็นผลดีต่อทีมชาติไทย จะได้เจอของแข็งมากขึ้นนะครับ ดีกว่าไปเจอทีมระดับอาเซียน เจอทีมที่คุณภาพต่ำกว่า ผมมองอย่างนี้นะ แต่ก็เดี๋ยว ฟีฟ่าในหนต่อไปก็ต้องรอดูแล้วกันว่าไทยจะเจอใครบ้างนะครับ แต่การที่ตก ฟีฟ่า Ranking มาเนี่ย ส่วนการคัดบอลโลกนะตอนนี้ถ้าดูจากอันดับของทีมชาติไทยของเราเนี่ย เราจะอยู่ในโถสามนะครับ ในการคัดบอลโลกก่อนจะมีการจับสลาก ซึ่งทีมวางในแต่ละโถเนี่ยก็มีการเปิดเผยออกมานะครับ แต่ Official อย่างจริงๆเนี่ยว่าไทยจะอยู่โถไหนเนี่ย มันจะประกาศคือหลังจบ ฟีฟ่าเดย์ครั้งต่อไปคือเดือนมิถุนายน คือถ้าเกิดสมมุติว่าทีมชาติไทยสามารถเก็บชัยชนะได้สองเกมกับทีมที่มีแรงกิ้งสูงกว่าเนี่ย มันก็มีสิทธิ์ที่เราจะขยับไปอีกหนึ่งโถก็เป็นไปได้ แต่มันก็ค่อนข้างยากนะครับ แต่ตอนนี้ไทยอยู่โถสามนะครับ โถสามเนี่ยในคัดบอลโลกโซนเอเชียเนี่ยก็จะมีอินเดีย ทาจิ ไทย เกาหลีเหนือ ฟิลิปปินส์ เติร์กเมนิสถาน แล้วก็มาเลเซีย โถสองตอนนี้มีจีน ซีเรีย เวียดนาม อุซเบย์ จอร์แดน บาห์เรน ปาเลสไตน์ คีร์กิส แล้วก็เลบานอน โถหนึ่งเนี่ยมีญี่ปุ่น อิหร่าน เกาหลีใต้ ออสเตรเลีย ซาอุ กาตาร์ อิรัก ยู เอ อี และโอมาน ส่วนโถสี่เนี่ยจะมาจากทีมจากการคัดเลือกรอบแรกทั้งหมดเลยก็จะโดยรอบคัดเลือกโซนเอเชียเนี่ยจะแบ่งการแข่งขันออกเป็นเก้ากลุ่มนะครับกลุ่มละสี่ทีมด้วยกันมีแข่งขันแบบเหย้าเยือนทีมอันดับหนึ่งและสองของทุกกลุ่มเนี่ยจะผ่านเข้าสู่รอบสามหรือรอบสิบแปดทีมโดยทีมชาติไทยเนี่ยจะได้สิทธิ์ลงเล่นในรอบสองนะครับเนื่องจากแรงกิ้งฟีฟ่าเราอยู่อันดับที่ หนึ่งถึงยี่สิบห้า ของเอเชียนะครับโดยการจับฉลากเนี่ยจะมีหลังจากจบฟีฟ่าเดย์เดือนมิถุนายนก็ต้องรอดูว่าสุดท้ายไทยจะอยู่โถไหนและเราจะอยู่ในกลุ่มไหนบ้างเพื่อจะผ่านเข้าสู่รอบสิบแปดทีมแล้วก็คัดไปบอลโลกให้ได้อะรอติดตามนะครับผมบอกเลยว่าสนุกแน่นอนคัดบอลโลกหนนี้นะส่วนเกมอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์ครั้งต่อไปในเดือนมิถุนายนเนี่ย ผมก็จะมีในส่วนของข่าวสารมาฝากกันเรื่องนี้เป็นทางของบอลไทยสแตนนะครับได้ออกมาเปิดเผยอัปเดตว่าฟีฟ่าเดย์เดือนมิถุนายนเนี่ยทีมชาติไทยจะอุ่นเครื่องกับทีมไหนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันก็อีกไม่นานแล้วนะแป๊บๆมันก็ถึงช่วงฟีฟ่าเดย์นะครับล่าสุดเนี่ยเป็นคุณโจพาทิตสุภพงศ์นะครับ เลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ยเขาออกมาเปิดเผยเขาบอกว่า ตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนเจรจาว่ามิถุนายนไทยจะเลือกเตะกับใคร ทีมที่กำลังเจรจาเนี่ยมีทั้งทีมที่อันดับอันดับโลกดีกว่าไทยและอันดับโลกสูงกว่าไทยเล็กน้อยซึ่งเป็นความต้องการของมาโน่หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยที่อยากจะเจอกับทีมที่แข็งๆเยอะๆเขาบอกว่าตอนตอนนี้ฟีฟ่าเดย์เดือนมิถุนายนเดี๋ยวจะมีการสรุปอีกทีว่าจะแข่งขันกับใครนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมาโน่ก็ต้องการเตรียมทีมอย่างต่อเนื่องแต่ช่วงนั้นเป็นช่วงไทยลีกปิดฤดูกาลนักเตะหลายคนอาจจะไม่พร้อมและขาดแมตช์ฟิตจึงต้องพิจารณาคู่แข่งให้เหมาะสมที่สุดนะครับก็เดี๋ยวจะมีการทำการบ้านอย่างหนักส่วนการไปแข่งขันทางฝั่งของคาฟา ที่เขาเชิญไทยไปเนี่ยอันนี้ไม่น่าได้ไปแล้วนะครับแต่ฟีฟ่าเดย์หนเนี่ยอาจจะเล่นในบ้านหนึ่งเกมแล้วก็นอกบ้านอีกหนึ่งแมตช์นะครับแล้วก็ปฏิเสธและคาฟาไม่ได้ไปไทยจะอุ่นเครื่องเองสองแมตช์ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวรอติดตามแล้วกันว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นใครที่ทีมชาติไทยจะได้อุ่นเครื่องนะครับจากนั้นเนี่ยพูดถึงมาโน่กันหน่อยกับสถิติคุมทีมชาติไทยของเขาเนี่ยหลังจบฟีฟ่าเดย์หนนี้เนี่ยเท่ากับว่ามาโน่เนี่ยคุมทีมชาติไทยมาทั้งหมดหนึ่งปีหกเดือนนะครับคุมทีมชาติไทยไปทั้งหมดเนี่ยยี่สิบเก้านัดด้วยกันสำหรับมาโน่โพกิ้ง ผลงานสถิติไม่ธรรมดานะครับชนะสิบแปดนัดเสมอห้านัดแล้วก็แพ้ไปแค่หกนัดนะ ชนะสิบแปดนัดเนี่ยคือชนะติมอร์ชนะเมียนมาฟิลิปปินส์สิงคโปร์เวียดนามอินโดเนปาลซูรินามเติร์กเมนิสถานมาลดีฟศรีลังกาตรินิแดดเมียนมาบรูไนฟิลิปปินส์กัมพูชามาเลเซียแล้วก็เวียดนาม เสมอห้านัดคือเสมอเวียดนามมาเลแล้วก็อินโดอินโดกับมาเลเนี่ยคนละสองนัด แพ้หกนัดคือแพ้บาเรนแพ้อุซเบย์แพ้ไต้หวันแพ้มาเลเซียแพ้ซีเรียแล้วก็แพ้ ยู เอ อี คือชนะสิบแปดนัดเนี่ยมันคือชนะทีมที่คุณภาพต่ำกว่าอันนี้มาโน่เก็บได้หมด แต่แพ้เนี่ยส่วนใหญ่จะแพ้ทีมที่เป็นระดับสูงกว่าไทยทั้งนั้นเลยก็มีไต้หวันทีมเดียวที่วันนั้นช็อกแพ้กับมาเลเซียเท่านั้นนอกนั้นก็เป็นทีมที่เนี่ยเป็นการบ้านที่มาโน่ต้องไปแก้เมื่อเวลาเจอทีมที่คุณภาพสูงกว่า มาโน่ยังไม่ค่อยพาทีมชาติไทยจะเก็บชัยชนะได้เท่าไหร่อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องไปแก้ไขกันนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวในคลิปนี้ใน channel ต้องซุยทั้งเรื่องของพี่เจชนาธิปและก็เรื่องของทีมชาติไทยที่มาฝากกันนะครับย้ำอีกครั้งขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีนะครับเกรเน่กาโนล่าบาพัทที่ต้องบอกว่าอร่อยมากขึ้นมีประโยชน์มากขึ้นมีโปรตีนเพิ่มห้ากรัมเพียงแค่เจ็ดสิบแคลเท่านั้นมีสองรสชาติให้เลือกทานนะครับรสคุกกี้ช็อกโกแลตชิพและรสคุกกี้แอนด์ครีมในราคาเพียงแค่สิบสองบาทซื้อกันได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาแล้วก็ของพรีเมียมของพรีเมียมคอลเลคชันใหม่ไปอุดหนุนกันได้เมื่อซื้อสินค้าเกรนเน่ครบสามร้อยบาทนำใบเสร็จมาแลกได้ทางเพจเกรนเน่คลิปนี้ไปก่อนครับเจอใหม่คลิปหน้าผิดพลาดการใดขออภัยด้วยสวัสดีครับ